สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเปิดเซิร์ฟ Garry's Mod แบบอะไรวะสี่คนเล่นนะ แบบอะไรวะ story สี่คนนะ รู้สึกว่าเสียงมันดังๆแป๊บนึงครับ แต่เราต้องมีเพื่อนด้วยนะฮะ เฮ้ยเยี่ยม เข้าไปที่ online play ครับ host player match นะ the area ถ้าเป็นแบบนี้ใช่ไหมให้ไปที่ community player มันจะมีละอย่างนี้ใช่ไหม ให้เราไปที่ my subscription นะที่สองเนี่ย
แล้วเขาบอกว่า เขาไม่ทำให้แจ้หรอก
ปุ๊บ ไปครับ
ไปปวดฟันเขาก็ให้หายปวดก่อนเขาก็เถียงอ้อ หายปวดเขาจะไปหาทำไมวะ
เนี่ยครับมีหลายอันให้เลือกครับ chapter 1ไม่มีเนี่ย
คือแบบ
นะครับก็กด
ประมาณว่า แล้ว
ถูกไปเลย
ทนปวดเนี่ยนะ
เขาเขียนอะไรก็ได้ friend นี่มัน
ได้
เข้าได้หลายคนนะครับ
แต่
แล้วก็เข้าครับอันนี้ก็ friend only ครับ
เขาก็บ่นว่า
นี่ก็เดี๋ยว private match นะ
เขานั่นแหละ บ่นจะมาบ่นพอบอกเหตุผลก็มาเถียงอีก
ผมจะเปิดให้ดูกัน โอเคได้แล้วครับแค่นี้ครับ ก็ได้4 คนแล้วเริ่มไปก็มี4 คนนะ
ไม่รู้จะว่ายังไง
โอเคครับ แค่นี้ครับขอจบคลิปเท่านี้ครับเดี๋ยวนึงผมออกก่อน ขอจบคลิปเท่านี้ครับ